วัดมหาธาตุวรวิหารได้ร่วมกับสมาคม ชมรมผู้เพาะเลี้ยงกล้วยไม้และบอนไซราชบุรี ได้จัดกิจกรรมการประกวดบอนไซและกล้วยไม้ ในงานนมัสการพระมหาธาตุและเทศกาลมาฆบูชาประจำปีปีที่ 78 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ การยกระดับการดูแล และพัฒนาสายพันธุ์พืชเศรษฐกิจให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ที่วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดราชบุรี พระธรรมปัญญาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร ได้เยี่ยมชมและมอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดบอนไซในงานนมัสการพระมหาธาตุและเทศกาลมาฆบูชาประจำปีปีที่ 78 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันมาฆบูชา ปีนี้ตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และอยู่ในช่วงของการจัดงานประจำปีของทางวัดที่จัดควบคู่กันทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ ยกระดับการดูแลและพัฒนาสายพันธุ์พืชเศรษฐกิจให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ในช่วงแรกวัดมหาธาตุได้ดำเนินการจัดการประกวดกล้วยไม้อย่างเดียวในช่วงสมัยของพระเทพวิสุทธิโมลี ช้อยมหาธีโร อดีตเจ้าวาดวัดมหาธาตุรูปที่ 5 และเพิ่มให้มีการประกวดบอนไซอีกหนึ่งประเภท เพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้และบอนไซได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้เกิดการพัฒนา และเป็นที่ต้องการของตลาด จึงดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมการประกวดมานานกว่า 50 ปี เพื่อให้เป็นงานประจำปีของทางวัด โดยการประกวดบอนไซจัดให้มีการประกวดรางวัลบอนไซมาตรฐานประกอบด้วยประเภทไม้เก่า ประเภทน้องใหม่ ประเภทไม้จิ๋วไม่เกิน 20 เซนติเมตร ประเภทไม้โครงสร้าง 80% ประเภทไม้โครงสร้าง 50% และประเภทไม้ชุดศิลป์ โดยการประกวดบอนไซที่วัดมหาธาตุถือเป็นสนามการประกวดที่เก่าแก่ มีผู้เพาะเลี้ยงบอนไซจากทั่วประเทศ เดินทางมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากจะมีการประกวดการจัดนิทรรศการบอนไซ ยังมีการสาธิตให้ความรู้ในเรื่องการเพาะเลี้ยงบอนไซ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลเขาแล้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สำหรับการประกวดบอนไซเริ่มต้นเมื่อปี 2519 ในปีนี้นายธนิสรศรีกกเจริญ ประธานชมรมบอนไซราชบุรี ร่วมกับสมาคมและผู้เพาะเลี้ยงในพื้นที่ต่างๆ จัดกิจกรรมการประกวด ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ที่ชื่นชอบ ส่งไม้บอนไซเข้าประกวดจำนวนมาก โอกาสนี้พระธรรมปัญญาภรณ์เจ้าวาดวัดมหาธาตุได้มอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดไม้โครงสร้าง นายพิสิทธิ์อริยะอมรกุล นายกสมาคมบอนไซไทยมอบถ้วยรางวัลไม้เก่าและคณะกรรมการจัดงานที่ร่วมมอบถ้วยรางวัลไม้ใหม่และไม้จิ๋ว ในโอกาสนี้มีนายวินัยเจียมจันทรเสขรผู้แทนของสสกุลวลีนพอมรบดีสสราชบุรีเขต 1ก็ได้เดินทางมาร่วมงานและมอบถ้วยรางวัล รวมถึงได้เดินเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการบอนไซซึ่งเป็นไม้คู่ในตำนานของจังหวัดราชบุรีและเป็นจุดกำเนิดการเล่นบอนไซในประเทศไทย หลังจากนั้นพระธรรมปัญญาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร ได้เยี่ยมชมการประกวดกล้วยไม้ในงานประจำปีของทางวัด ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณหน้าพระอุโบสถ โดยตั้งแต่ในช่วงเช้าได้เปิดให้มีการลงทะเบียนนำกล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆ เข้าร่วมประกวด ก่อนที่ในช่วงบ่ายคณะกรรมการจะได้ตัดสินผู้ชนะการประกวดแต่ละชนิด ท่ามกลางความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบกล้วยไม้และอยากทดลองปลูก เดินทางมาเที่ยวชมและถ่ายภาพเป็นที่ระลึก โดยกล้วยไม้หรือเอื้องเป็นพืชดอกที่มีความหลากหลายมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง จัดอยู่ในกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นไม้ตัดดอกยอดนิยมที่มีอายุการใช้งานได้นาน เนื่องจากมีลักษณะดอกและสีสันสวยงาม จึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญของไทย เป็นไม้ส่งออกขายต่างประเทศ ทำรายได้เข้าประเทศปีละหลายร้อยล้านบาท โดยมีการปลูกเลี้ยงอย่างครบวงจรตั้งแต่การผสมเกสร การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เลี้ยงลูกกล้วยไม้ เลี้ยงต้นกล้วยไม้ จนกระทั่งให้ดอก ตัดดอกบรรจุหีบห่อและส่งออก ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมการประกวดกล้วยไม้ พระธรรมปัญญาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร นายวีรศักดิ์บุญเชิญ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายสุพัฒน์อ่อนคงเกษตรจังหวัดราชบุรี นายนิพนธ์ตำนานทองนายกสมาคมกล้วยไม้ราชบุรี และคณะกรรมการจัดการประกวด ได้มอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดกล้วยไม้แต่ละประเภท นับเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมผู้เพาะเลี้ยงกล้วยไม้ของจังหวัดราชบุรี ที่ร่วมกับวัดมหาธาตุวรวิหารและภาคีเครือข่าย ผู้เพาะเลี้ยงกล้วยไม้กว่า 20 จังหวัด ที่มาร่วมจัดกิจกรรมการประกวดกล้วยไม้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว การกระตุ้นเศรษฐกิจ และการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้ให้มีความหลากหลายและสวยงาม